มาดูกันว่าแซกจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้
รู้สึกว่าฉันอัดทีนี่มันจะแหลก
เป๊ะ
วะ
โลอันนี้ด่านที่เท่าไหร่นะด่านที่9ดูดิแซกจะผ่านด่านที่9ได้ไหมเฮ้ยทำไมแซก
ไม่หัวร้อนที่ไหน
แบบบัวร้อนได้ตรงนั้น
ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบชิวๆ
เออ
เออจะ
อาจจะปรับเสียงแป๊บ โอเคเฮ้ยเอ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 อ แซก อยากใช้ตัวช่วยไหม
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องนะโอเค
มันจะมีด่านอื่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ ด่านสุดท้ายคือด่านของคิปเปอร์
หัว ตืด
ตืด ตกอีกแล้ว
ตายเร็วแต่ว่าเรา
เฮ้ยแซกลอยได้แซกลอยได้แซกลอยได้ ให้ช่วยไหมนะเดี๋ยวจะช่วยตรงนี้จะช่วยตรงนี้ นี่ช่วยตรงนี้ช่วยตรงนี้ก่อนไปกระสิทธิ์นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยอย่าง
แซกช่วยตรงนี้ช่วยตรงนี้ละ
โอ้โหแม่งเลย
ใจดีใจดีให้ยืม อีกด่านเดียวแซกอีกด่านละอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งเดียว ครั้งนี้ครั้งเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวให้ไปเกิดข้างล่าง อีกครั้งเดียวแซก
จะปวดโยก
ไม่เดี๋ยว
ไม่ตาย
กดย่อด้วยนะมีกดย่อด้วยนะ
ยอม
สละสิทธิ์ไหม
ไม่เอา
เพื่อเงิน5 บาทนี่เพื่อเงิน5 บาทนี่ทำทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตอนนี้เงินที่เหลือเท่าไหร่
ยอมแพ้ได้นะ
เอ้ยไม่เอา
ยังมีเวลาอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยจะกดย่อทำไมกดย่อทำไม เอ๊ผ่านได้อะว้า สั้นนะที่จะมาระเบิดแมปทิ้งกันมาแซกวางมากันวางมา เอาแซกระเบิดหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะจุดแล้วนะ เร็วๆล่ะเดี๋ยวจะจุดละ
เราเยอะไหมเนี่ย
ใครยกเก้าอี้เนี่ย เฮ้ยแซกเหลือเลือด9 เร็วเสร็จยัง
ไม่ไปเอง
แซกเอายาไหม เปล่าแซก ให้ยานี้ เอาว่องไว รักษาแล้วก็
มอจิเราไปก่อนนะ
ไปไหน
ไปเที่ยวสุโลก
เฮ้ยแซกมาแล้ว โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my แหลกแหลกกันเลยทีเดียวแหลกแล้วแซกแซกแหลกเลย โอ้โหแซกแหลกเลยแซกโอ้ แซกดูสิว่าจะจันดิ แล้วก็มีบล็อกเพชรร่วงโรยลงมาด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่บล็อกเพชรนี่ แซก คริก โอ้แซกเอ๋ย หลุดไหมอ๋อไม่หลุด ดูสิ่งที่เกิดขึ้น เหลือแต่ ต่อหน่อยไหม แซกต่อหน่อยไหมเอ่ย ถึง โอ้ โอ้ เฮ้ย ไหนอ๋อ โอ้ เฮ้ยไปแล้วนะบางที เดี๋ยวค่อยเปิดชนวนเดี๋ยวเปิดชนวน